เริ่มต้นกันเลย เอาประเด็นสงครามยูเครนกันก่อนเลยนะครับ ประเด็นที่เราจั่วหัวกันในวันนี้ วันนี้จะเริ่มด้วยสงครามยูเครน ซึ่งต้องบอกได้คำเดียวนะครับว่าสถานการณ์ดุเดือดจริงๆ หลังจากที่เมื่อวานนี้เรารายงานไปว่าฝ่ายรัสเซียนั้นเพิ่งเดินหน้าส่งขีปนาวุธและโดรนโจมตีสาธารณูปโภคด้านพลังงานของยูเครน จนทำให้ชาวยูเครนกว่า หนึ่งล้านหลังคาเรือน ไม่มีไฟฟ้าใช้ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน มีท่าทีของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่ออกมาแสดงท่าทีที่เรียกว่าดุเดือด ด้วยการออกมาขู่เลยครับว่ารัสเซียอาจใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโอเวชนิก ที่ทดสอบยิงใส่ยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโจมตีใส่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน เขายังย้ำด้วยนะครับว่าถ้าการโจมตีนี้เกิดขึ้นจริงกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนจะถูกโจมตีในชนิดที่ไม่ต่างจากการถูกโจมตีด้วยนิวเคลียร์เลย ผู้นำรัสเซียระบุว่ารัสเซียยังไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้ขีปนาวุธโอเรชนิก โจมตีกองทัพอุตสาหกรรมของกองทัพรวมถึงโจมตีศูนย์บัญชาการที่เป็นหัวใจของการตัดสินใจของฝ่ายยูเครนในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าขีปนาวุธนี้ของรัสเซียถือว่ามีศักยภาพไม่ต่างจากการโจมตีด้วยนิวเคลียร์เลยถ้าหากมีการใช้การโจมตีซ้ำๆหลายครั้งในเป้าหมายเดิมครับอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีปูตินระบุนะครับบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยขีปนาวุธดังกล่าวยังไม่ได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์แต่อย่างใด ผู้นำรัสเซียยังเปรียบเปรยด้วยนะครับว่าผลกระทบที่จะตามมาจะทรงพลังเหมือนกับอุกกาบาตที่ตกลงมาซึ่งทุกคนก็คงรู้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่าบางครั้งอุกกาบาตก็ตกลงมาสู่พื้นแล้วมันเป็นอุกกาบาตที่มีความรุนแรงมากพอที่พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นแอ่งทะเลสาบไปได้เลยนี่ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าการโจมตีของรัสเซียเนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกถล่มกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเนี่ยนะ มันจะรุนแรง รุนแรงเหมือนกับใช้อาวุธนิวเคลียร์ทั้งทั้งที่ไม่ต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์เลย แรงแค่ไหนก็เหมือนอุกกาบาตถล่ม พื้นที่ตรงนั้นจะเป็นแอ่ง ไม่เหลือชิ้นดีแล้วเป็นทะเลสาบไปเลย เปรียบเลยขนาดนี้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นท่าทีล่าสุดหลังจากสถานการณ์สอกเขาดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่สหรัฐอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียนั่นแหละครับซึ่งการโจมตีด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนั้นนอกจากจะถูกพูดถึงในเชิงความรุนแรงและเป็นสัญลักษณ์ในการยกระดับสถานการณ์ความตึงเครียดแล้วต้องไม่ลืมนะครับว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสามารถฝ่าแนวสกัดของระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ด้วยครับดังนั้นนี่อาจจะเป็นการขู่โจมตีไปยังกรุงเคียฟเมืองหลวงของรัสเอ่อเมืองหลวงของยูเครนที่หนักแน่นจากฝ่ายรัสเซียนะครับเพราะเป็นที่รู้กันนะครับว่ากรุงเคียฟเนี่ยพอเป็นเมืองหลวงเนี่ยก็มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างแน่นหนา มากกว่าเมืองอื่นๆของยูเครนอยู่แล้วก็เป็นเมืองสำคัญนั่นแหละครับจนทำให้ช่วงเกือบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยการโจมตีฝ่าแนวป้องกันเข้าไปถล่มในพื้นที่ใจกลางเมืองหลวงของยูเครนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเท่าไหร่ซึ่งประธานาธิบดีปูตินก็ย้ำว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยหากรัสเซียโจมตีเมืองหลวงยูเครนด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ก็ด้วยความที่มันเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเนี่ยนะครับการดักจับของระบบป้องกันภัยทางอากาศก็ทำได้ยากขึ้นแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นมีเสียงแย้งครับมีเสียงแย้งจากฝ่ายยูเครนไมคาลิโอโปโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนออกมาให้ความเห็นต่อท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีปูตินบอกว่าคำกล่าวอ้างของปูตินนั้นเป็นเพียงแค่นิยายเรื่องหนึ่งเท่านั้นเขาระบุว่าประธานาธิบดีปูตินไม่เข้าใจถึงยุทโธปกรณ์ทางการทหารเพราะเขาเป็นผู้ชายที่ถูกรายล้อมโดยผู้คนที่เปิดการ์ตูนให้เขาดูเพื่อให้เขาเข้าใจว่าขีปนาวุธทำงานอย่างไรนี่ ตอบโต้กลับไปดุเดือดเลยนะครับบอกว่า ประธานาธิบดีปูตินไม่เข้าใจเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์หรอกสิ่งที่เขาเข้าใจเนี่ยเขาทำความเข้าใจจากการ์ตูนที่คนรอบข้างเปิดให้ดูเท่านั้นดุเดือดเลยนะครับที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนชี้ว่าประธานาธิบดีปูตินก็เคยพูดแบบนี้หลายครั้งแล้วอย่างก่อนหน้านี้ก็พูดถึงขีปนาวุธคินซอลซึ่งเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่รัสเซียเคยใช้ถล่มยูเครนเช่นกันแต่ว่าขีปนาวุธนั้นเนี่ยก็ถูกสกัดได้ด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตในระบบที่ไม่ใช่ระบบรุ่นใหม่ด้วยซ้ำ ที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนระบุว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาประธานาธิบดีปูตินพอเห็นว่าขีปนาวุธของรัสเซียถูกสกัดได้ทั้งๆที่เขาเคยบอกว่ายังไงก็สกัดไม่ได้ ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย นี่ ย้ำนะครับนี่เป็นท่าทีของที่ปรึกษาประธานาธิบดีของยูเครนซึ่งเขายังกล่าวด้วยนะครับว่าขีปนาวุธโอเรชนิก ของรัสเซียเนี่ยถือว่าหลายคนฮือฮาใช่ไหม และผู้นำรัสเซียขู่ว่าจะใช้โจมตีเมืองหลวงยูเครน เขาด้อยค่าเลยครับบอกว่าจริงๆแล้วขีปนาวุธนี้เหรอสำหรับฝ่ายยูเครนแล้วเขามองว่าเป็นขีปนาวุธที่รัสเซียปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมเล็กน้อย แล้วก็บอกว่าก็เหมือนผู้ชายที่มีแต่ชื่อแต่ว่าก็เป็นชื่อที่ไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรมจับต้องได้ แต่ถึงอย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำขู่ของประธานาธิบดีปูตินที่จะโจมตีพื้นที่ใจกลางเมืองหลวงของยูเครนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือทางการยูเครนตัดสินใจยกเลิกการประชุมรัฐสภาที่เดิมจะจัดขึ้นในวันนี้ออกไปก่อน ทีนี้แม้ท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีปูติน อาจทำให้หลายคนมองว่าน่ากังวลอยู่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยก็มองว่าการที่รัสเซียทดลองใช้ขีปนาวุธโอเรชนิก โจมตีเข้าไปในยูเครนไปแล้วหนึ่งครั้ง หลังจากนั้น ผู้เชี่ยวชาญมองว่าประธานาธิบดีปูตินน่าจะยังไม่ใช้ครับ โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่าอาจจะมีการระงับการใช้งานขีปนาวุธนี้ไปจนกว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการ เพื่อเอาใจว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ นี่ ก็มีการมองนะครับว่าในช่วงนี้ถึง ยี่สิบ มกราคมปีหน้าเนี่ย อาจจะไม่ใช้หรือเปล่าสำหรับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก เพื่ออย่างน้อยทำให้ รัสเซียในสายตาว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ไม่เสียหายจนเกินไปและอาจจะเป็นผลดีต่อการเจรจาหากว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้าสู่ตำแหน่งผู้นำสหรัฐแล้ว ซึ่งอีกท่าทีที่สะท้อนว่าผู้นำรัสเซียกำลังเอาใจว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์คือการที่ประธานาธิบดีปูตินเองเนี่ยแหละครับเอ่ยปากชมว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดพร้อมชี้ว่าตัวเขาเองรู้สึกช็อกเหมือนกันที่ทราบข่าวความพยายามลอบสังหารว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงเวลาของการหาเสียงผู้นำรัสเซียบอกว่าในความเห็นของผมแล้วเนี่ย เขาไม่น่าจะปลอดภัยเลยแต่ถ้าเพราะว่าถ้าดูตามประวัติศาสตร์แล้วนี่นะ อเมริกามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ผู้นำรัสเซียก็บอกว่า แต่สำหรับเขาแล้วเขาก็คิดว่าว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นคนเฉลียวฉลาดและหวังว่าจะระวังตัวและเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดี ผู้นำรัสเซียยังมองการเมืองสหรัฐผ่านท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนที่เปิดทางให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียนะครับ ผู้นำรัสเซียบอกว่าการตัดสินใจของโจไบเดนเนี่ยอาจจะเป็นทั้งการช่วยว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ให้มีแต้มต่อในการเจรจามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็อาจให้ความสัมพันธ์ของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์กับรัสเซียยากลำบากขึ้นไปในตัวด้วยอย่างไรก็ตามผู้นำรัสเซียเชื่อว่าว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะหาทางออกจากสงครามยูเครนโดยย้ำว่าตัวเขาเองก็พร้อมเข้าสู่การเจรจาเช่นกัน นี่ ไหนๆเราพูดถึงว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แล้วนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ เราไปเดาทางว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์กันดีกว่า ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาของการหาเสียงว่าเขาจะปิดจบสงครามยูเครนในหนึ่งวัน หลังชนะการเลือกตั้งก็ยืนยันในจุดเดิมว่าเขาจะนำพาสันติภาพ กลับมาให้ได้ ทีเนี้ย พอผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วมีการตั้งคณะทำงานหลายต่อหลายคนหลายเรื่องก็มีความคืบหน้ามีท่าทีออกมา วันนี้ขอถือโอกาสเดาทาง ว่าท่าทีของสหรัฐภายใต้การนำของรัฐบาลทรัมป์สองที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ย จะออกมาในรูปแบบไหนต่อสงครามยูเครน วันนี้เดาทางไม่เอาเดาสุ่มๆไม่เดาดุ่มๆนะครับแต่ว่าวันนี้จะเดาทางผ่านการที่ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แต่งตั้งผู้แทนด้านยูเครนและรัสเซียโดยเฉพาะเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้แต่งตั้งพลโทคีธเคลล็อกมาเป็นผู้แทนพิเศษด้านยูเครนและรัสเซียนะครับ คีธ เคลล็อกคนนี้มีประวัติทำงานกับรัฐบาลทรัมป์หนึ่ง ทำหน้าที่รักษาการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติแต่ทำสั้นๆแค่สัปดาห์เดียวครับในช่วงต้นรัฐบาลทรัมป์หนึ่งต่อมาเขาก็ไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการบริหารและหัวหน้าคณะทำงานของสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติให้กับไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้นจนกระทั่งสิ้นสุดรัฐบาลทรัมป์หนึ่ง ทีนี้เขาเคยแสดงท่าทีต่อการปิดจบสงครามยูเครนผ่านการนำเสนอแผนคุยสันติภาพที่เขานำเสนอให้กับทรัมป์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเขาเขียนแผนนี้ร่วมกับเฟร็ด ฟลิตซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าของคณะทำงานของสภาความมั่นคงแห่งชาติในสมัยทรัมป์ เขาบอกเลยนะครับ ว่าถ้าในมุมของเขานะ ปิดจบสงครามยูเครนทำยังไงเขาบอกว่าอันดับแรกสหรัฐอาจกดดันให้ยูเครนเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพด้วยการที่สหรัฐต้องขู่ว่าจะถอนการสนับสนุนอาวุธต่อยูเครนในขณะเดียวกัน สหรัฐก็อาจเสนออาวุธให้ยูเครนมากขึ้นเป็นการขู่ไปยังรัสเซียไปอีก ถ้ารัสเซียมีท่าทีอิดออดไม่เข้าร่วมการเจรจาสันติภาพ ซึ่งท่าทีนี้ก็เป็นท่าทีที่เขาตอกย้ำอีกครั้งในการให้สัมภาษณ์ กับรอยเตอร์ครั้งหนึ่งนะครับพลโทคีธ เคลล็อกบอกเลยว่า เราจะไปบอกยูเครน ว่าคุณต้องมาอยู่ที่โต๊ะเจรจาถ้าคุณไม่อยู่ที่โต๊ะเจรจาการสนับสนุนจากสหรัฐจะหดหายไป เขายังบอกอีกว่าและเรา ก็ต้องบอกประธานาธิบดีปูตินให้เขามาอยู่ที่โต๊ะเจรจาเช่นกัน ถ้าเขาไม่อยู่ที่โต๊ะเจรจา สหรัฐนี่แหละ จะเป็นคนให้ทุกอย่างที่ยูเครนต้องการ เพื่อที่จะฆ่าฝ่ายรัสเซียในสนามรบ นี่ นี่คือบทที่หนึ่งของการปิดจบสงครามยูเครนในรัฐบาลทรัมป์สองหรือไม่ผ่านความเห็นของผู้แทนพิเศษ ของสหรัฐด้านยูเครนและรัสเซียที่ออกมาบอกว่าอันดับหนึ่งต้องบีบทั้งสองฝ่ายเข้าสู่โต๊ะเจรจาด้วยเงื่อนไขอาวุธ ที่สหรัฐสนับสนุนให้ยูเครนเนี่ยแหละ ทีนี้ยังมีความเห็นมากมายแล้วอยากจะชวนทุกคนคิดนะครับว่า ในมุมของคีธ เคลล็อกซึ่งน่าจะเป็นคีย์แมนสำคัญในการปิดจบสงครามยูเครนในรัฐบาลทรัมป์สองคนนี้ เขามองนโยบายต่างประเทศของสหรัฐทั้งเรื่องสงครามยูเครนทั้งภาพรวมเรื่องอื่นๆอย่างไรโดยเฉพาะ ในรัฐบาลโจไบเดน คีธ เคลล็อกเนี่ยเคยระบุนะครับว่านโยบายต่างประเทศสหรัฐต่อสงครามยูเครนในช่วงสามปีที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าเป็นยุคสมัยของโจไบเดนเนี่ยนะครับ เขาวิจารณ์เลยว่าเป็นนโยบายที่ไม่จริงจังและไม่ต่อเนื่องและมองว่านโยบายของไบเดนใจร้อนต่อการตัดสินใจถอนทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานและทำให้เกิดบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรภายในพันธมิตรของสหรัฐเองไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าซาอุดิอาระเบีย ส่วนนโยบายของไบเดนที่มีต่อจีนนั้นเขาก็มองว่าเป็นนโยบายที่อ่อนแอแล้วก็สับสนครับโดยเขายังชี้ด้วยว่าสิ่งที่รัฐบาลไบเดนทำเป็นการผลักให้เกิดแนวร่วมระหว่างรัสเซียจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือ ร่างของเขาเนี่ยยังวิจารณ์แนวทางดุดันต่อประธานาธิบดีปูตินและตอนนั้นจำกันได้ใช่ไหมครับว่าสหรัฐได้ขู่จะคว่ำบาตรแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อตอนที่รัสเซียวางแผนที่จะบุกยูเครนแล้วก็ดำเนินการขึ้นมาจริงๆเมื่อรัสเซียบุกยูเครน เขาคนนี้บอกว่าสิ่งที่สหรัฐทำในตอนนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องและเขาเสนอว่าถ้าเป็นเขาในตอนนั้นเนี่ยเขาจะหาวิธีหาทางลดความตึงเครียดลงก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครนดีกว่า อย่างไรก็ตามพลโทเคนล็อกเคยให้สัมภาษณ์กับ Fox News ถึงการที่ประธานาธิบดีไบเดนไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลสหรัฐโจมตีรัสเซียนะครับบอกว่าวิธีนี้จะทำให้ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์มีแต้มต่อมากยิ่งขึ้น อีกคนหนึ่งที่เขียนร่างปิดจบสงครามยูเครน ร่วมกับพลโทเคนล็อกก็คือเฟดฟลิสนะครับก็คืออดีตหัวหน้าของคณะทำงานของสภาความมั่นคงแห่งชาติสมัยทรัมป์เขียนร่วมกันเนี่ยไปดูท่าทีของฟลิต กันสักหน่อยนะครับเพราะฟลิตเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ ในกรณีของการวางแผนเพื่อปิดจบสงครามยูเครนเหมือนกันแล้วก็มีการตอบคำถามหนึ่ง เป็นคำถามที่ถามว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้รักษาหน้ายูเครนพูดง่ายๆเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ฝ่ายยูเครนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้พูดย้ำมาตลอดว่า ยูเครนจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเนี่ยแต่ว่าถ้าดูสถานการณ์หน้างานของสงครามในตอนนี้ยูเครนอาจจะต้องเสียดินแดนและอาจจะมากถึง หนึ่งในห้า ของดินแดนของยูเครนทั้งหมดด้วยซ้ำ แต่ฟลิตซึ่งเป็นคนเขียนร่างปิดจบสงครามยูเครนเสนอไปให้กับประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อเดือนเมษายนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วยูเครนไม่จำเป็น ต้องเสียดินแดนอย่างเป็นทางการให้กับรัสเซียด้วยก็ก็เป็นได้นะ ก็อาจจะใช้ วิธีการอื่นๆ อย่างที่เราเคยนำเสนอไปครับวิธีที่อาจจะเป็นการ เลี่ยงบาลี บอกว่าพื้นที่ตรงนั้น อาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ดินแดนของใครอะไรก็แล้วแต่หรือการประกาศเป็นเขตปกครองตนเองซึ่งก็เป็นท่าทีเดียวกับฟลิตนี่แหละครับฟลิตบอกว่า วิธีหนึ่งที่จะรักษาหน้าให้กับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ในการยอมรับเงื่อนไขเพื่อปิดจบสงครามยูเครนก็คือไม่จำเป็นต้องให้พื้นที่สีแดงที่เป็นพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองอยู่ในยูเครน ตกเป็นของยูเครนอย่างเป็นทางการก็ได้ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่มีการพูดถึงออกมา ทุกคนมีความเห็นในเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ ทีเนี้ยมันก็ต้องจับตาดูต่อไปในอีกหลายๆประเด็นแล้วล่ะครับว่าหนึ่งที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยที่เราเดาทาง ปิดจบสงครามยูเครนของรัฐบาลทรัมป์สองเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้จริงไหมแต่อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้เดาสุ่มๆเดาดุ่มๆนะ เราเดาจากท่าทีทิศทางของคนที่จะเข้าไปเป็นคีย์แมน คนที่จะเข้าไปกำหนดนโยบาย ในรัฐบาลทรัมป์สองจริงๆและจริงๆแล้วก็เป็นท่าทีที่เริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีที่บอกว่าก็ใช้ไพ่ที่สหรัฐถืออยู่ในมือเรื่องการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนเนี่ยเป็นไพ่ตายในการบังคับทั้งสองฝ่ายเข้ามาที่โต๊ะเจรจา หรือการที่บอกว่าเพื่อรักษาหน้าของยูเครน สุดท้ายอาจมีเงื่อนไขว่าดินแดนที่รัสเซียยึดครองอยู่อย่าเรียกว่าเป็นการเสียดินแดนให้รัสเซีย ส่วนจะเรียกว่าอะไรเป็นการปกครองตัวเองเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษอะไร ก็เดี๋ยวว่ากันไป นี่ก็เป็นสถานการณ์สงครามยูเครนที่ เราชวนคุยกันนะครับแล้วก็เกาะติดจับตาไปอย่างต่อเนื่องเลย
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.